นี่คือ dead rails ของจริง เอาทองไปขาย ทางทางเว้ยทางทาง
ต้องบิดกับเก่าเหีย
อ้าว
ดูห่างฮะ เหียสร้างสิทันเชอร์อัมทดสอบ เสียชีวิตหก หลังภารกิจทดสอบการบินเตรียมพร้อมฝึกการกระโดดร่มจ่อสอบสวนเหตุการณ์จากกองดำ พันตำรวจเอก พันตำรวจโท พันตำรวจเอก ร้อยตำรวจโท จ่าสิบตำรวจ
ได้ตังมาห้าสิบบาทเอง
ช่างเครื่อง ช่างเครื่อง
เริ่มต้นมีศูนย์บาทอู้
มันใจนักบินเนาะมันขึ้นตรวจเพื่อจะทำการฝึก
ทาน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 
คล้ายๆมันจะโดดโดดบริเวณเนี่ย มันเป็นพวกคล้ายๆอย่างหัวหน้าเนี่ย ไปดูงานเนี่ย ขึ้นกันดู นักบินสามคน วิศวกรคน ช่างเครื่องสองไปหมด ตุ่ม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 ตำแหน่งว่างบาลิ่ว
เออ นี่ไงทาน
<laughs> พวกที่ชอบก็ชอบตำแหน่งว่าง กูได้ขึ้นเหมาะ
โอเค
หมูที่อยู่ในหน่วยงานเดียวกันนะที่จะขึ้นเสียบรอยังตัวก็เป็นผบไอ้นั่นเป็นรอง
เอา
หวาน บินตายเป็นร้อย โอ้ ไปเสียศพเลยเนาะไปเสียศพรอบตัวนั้นนั่นต้น
เอา อ๋อ โอ้โหทานขายได้ห้าสิบ โอ้ยรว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 ยแปะแปะ
ตายตกน้ำที่นั่นตาย ไฟไหม้กับ ศพก็ยังดีอยู่
นี่ไรเฟิล
ศพมันตา
เอาปืนนี่มาก่อน
อันนี้ใกล้เลยเสียห่างฟังเลย โอ้โหบิ๊กลงละ เราไม่ทำที่จะได้นะใครโหกันเนาะมันมีกล้องเนาะ มันโหจะต้องตายแล้วนะต้องหัวจิ๊กตรงนี้นะอยู่อยู่นี่
เอาสิพักก่อน
เนี่ยมันหิวเลย
อยู่อยู่แล้ว อยู่แบบได้หิวกับชีวิต
เอาเอา
ตกลงมาจากดอย
เออ นี่ไง
ป่าลงนี่ นี่มันหินตก เอก เอกพันตำรวจเอกนะ ยิงเป็นไปตีว่าโดดลงคนศพจะได้รอด
เฮ้ยซอมบี้
ต้องฝึก ฝึกโดดลง
มา เดินตามไปสักทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไก่ไก่ก็ไม่น้อยถึง ยกหม้อแกงหม้อแกงไม่เคยพอ
นี่ นี่ซอมบี้ หลุด อุ้ย อ่า สแปมเลย เอ้า อืมโอ้โหโอ้เลยอะ มา เฮ้ยมีตังค์ ไปแล้ว อ๋อนึกว่าปืน เด็ดเร็วของจริง เอ้า ทำไมแจกคนเดียวมันหมด เนี่ย อัน เมียโอ้ เด็ดเร็วของจริง ทานหมดเร็วกว่าในโรบอกแฮม